มาเจ้า มาเจ้า นี่ เอามาอัน มะกรูดจากบ้านเฮามาคั่ว คั่วแล้วก็หอมหอมเลย คั่วแล้วปิดฝาไว้ ซอยซอย แล้วเดี๋ยวก็เอาต้มเจ้า แล้วก็จะบีบเอาน้ำมันมาเยียะยาสระผมเจ้า ยาสระผมก็ได้ ยาล้างถ้วยก็ได้เด้อ ยาอาบน้ำก็ได้เด้อ หอมขนาดเลยวันนั้น เอาแก่นสดๆ มาเนาะ ถูตั๋วก่อนจะบินมานี่นะ ตั๋วหอมหื้น บ่มีกลิ่นตั๋วเลยอะ เหงื่อแตกจะได้ตี้ไหน อันกรุงเทพฯ ก็บ่มีกลิ่นตั๋วว่ะ เป๋น 3 วันปู้นนะติดตั๋วเฮา กว่าเฮาจะมีกลิ่นตั๋วออกนะ สุดยอดเจ้า นี่ มันบ่มีอันนี้เด้อ บ่มีอันเต๋าถ่านเด้อ คั่วกับกระทะเนี่ย นี่ สุดยอด น้ำหอม คั่วเอาอันกลิ่นหอมจากอันเปลือกมันออก นี่ คั่วกับกระทะก็ดีเหมือนกั๋น เพิ่งจะมีเวลาได้เยียะนะคะ มาได้ 10 วันละเจ้า เพิ่งจะมีเวลาอัน ได้เก็บของจริงจังวันนี้นี่ ซักผงซักผ้าสองเที่ยวเลยนี่ แต่ก็มาคั่วนี่นี่ จะเยียะน้ำยาสระผมนี่ บ่ไหว ผมหงอก ผมหงอกไปต๋ามวัยมัน มาแก้ต๋อนป๋ายแหบ ถ้าแก้ตั้งแต่น้อยๆ เนี่ย ผมบ่มีนี่เลยนะ ผมบ่มีขาวเลยนะ นี่ผมขาวแล้วก็มาโรคร้ายแหม โอ้ หงอกจ๋นใจ๋หายอะ ทั้งๆ ตี้บ่เกยเป๋นกำเตื้อเด้อ เครียดก็บ่ได้เครียดเลย ชีวิตนี้บ่เกยเครียดนะคะ นี่ค่ะ สวยไหม เดี๋ยวต้องรีบปิดมันนะ เดี๋ยวต้มก็ต้องรีบปิด เห็นไหม ที่ปิด ได้น้ำมันระเหยมันออกมา โอ้ สุดยอดเลย มะกรูดเจ้า มะกรูดเจ้า สุดยอดมะกรูดเจ้า สุดยอดบักกูด เนี่ย ใจ๊แตนมะนาวก็ได้เนอะนี่นะ เดี๋ยวเก็บไว้ใจ๊แตนมะนาวสักแก่นสองแก่นดีกว่านี่ จะเอาอันเนี่ย ยำวุ้นเส้นนี่ มะนาวก็บ่ได้ซื้อมานี่ เอามาขูดนี่ใจ๊แตนนี่ก็หอมดีนะ จะตำส้มเจ้า จะตำส้ม ใจ๊แตนตำส้มได้ก่อนนะ นี่ มาเจ้า มาเจ้า เดี๋ยวมาผ่อกั๋นนะคะว่าต้มแล้วจะเป๋นจะใด นี่ พอละ